เจ้าเจ้าเนี่ย
พ่อแม่มันตาย
เออพ่อแม่ตาย
พ่อแม่ตาย
เอื้อยมันได้เข้าไปเข้าไปอยู่นี่
เอ้ย
เออ
เอ้ยเอ้ยไล่ออกเฮือน
เออ
ลาวทนบ่ไหวเนาะ
เออ
ก็เลยว่าเอาไม้ทับหัวตัวเองตาย
คันมีมีเท่ากินเลย
เครื่องบ่เอา เอาหยัง
คอยมีอยู่ปุ่นคอยยังว่านุ่ง
มีแล้วบ่นุ่งเป็นเป็นหยังคือบ่นุ่งน่ะ
พ่อไว้หนุ่ม
พอบ่ให้นุ่งสบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะกะมื้อนี้เฮาว่าสิไปตามหาน้องเทียนเนาะพอดีมื้อวานนี้เฮาขี่รถไปตามหนทางนั่นแหละแล้วก็ไปพ้อน้องมื้อนี้ก็เลยว่าสิออกไปตามหาเพิ่นเนาะแล้วก็นำความช่วยเหลือหั่นไปให้เนาะที่อยู่ในมือเฮานี่ก็เป็นของฝากจากทางพ่อน้อยเมืองเลยเนาะที่ว่าเพิ่นได้ส่งเป็นเสื้อผ้าเป็นแม่หยังนี่แหละประมาณสี่ห้าหกผืนเนาะฝากมาให้น้องเทียนมื้อนี้เฮาก็เลยว่าสิไปตามหาน้องเทียนแล้วก็นำความช่วยเหลือส่วนนี้แล้วก็สิเป็นพวกแม่นหยังก็ตามเนาะไปเบิ่งตามสมควรว่าเฮาสมควรสิซื้อแม่นหยังให้น้องเพิ่นเป็นข้าวสารอาหารแห้งบ่ต่างๆเนาะเท่าที่จำเป็นกับครอบครัวน้องกับชีวิตน้องหั่นแหละเนาะเดี๋ยวเฮาไปสอบหาน้องเทียนพร้อมๆกันเนาะท่านผู้ชมตอนนี้เฮาก็มาฮอดจุดที่ว่าน้องเทียนสิอยู่แล้วเนาะเพิ่นแนมเห็นอยู่ไกลๆเพิ่นละเนาะอยู่ในบ่อนปั๊มตำรวจหั่นล่ะสิมีเด็กน้อยอยู่สี่ห้าคนเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งนะว่าสิมีน้องเทียนอยู่นำบ่เทียนอยู่บ่
เที่ยงคือคือน้องซอกมาเออแล้ว
ฮะ
ฮันเนี่ยรอดเลยอันเนี้ยก็ตะกี้เดี๋ยวน้องซอกกูมานี่ดึง
ไปซอกกินข้าว
เออ
อยู่ไส
เอยอยู่ตลาดนั่นเคยจะมาลงอยู่นี่เลยไปขอกินข้าวเลย
เนาะท่านผู้ชมก็เฮามาซอกหาน้องเทียนแล้วก็ปรากฏว่าบ่เห็นแล้วก็มาเห็นอ่าเป็นคนบ้านเดียวกันเนาะที่ว่าเพิ่นมาคล้ายๆแบบเดียวกันหั่นแหละมาเลาะขอข้าวขอน้ำไปแม่นหยังมา
ไว้ซกข้อเข่า
ฮะ
ซกข้อเข่า
ซอกขอข้าวได้บ่บ่ได้ตอนเช้านี่บ่ได้กินข้าวเทื่อ นี่มีอันนั้นผู้ใจบุญเพิ่นฝากเครื่องมาให้ตัวเป็นเครื่องนุ่งนี่แหละพ่อน้อยเมืองเลยเพิ่นอ่าฝากเครื่องตัวนี้มาให้โตเบิ่งแล้วก็นุ่งเลยก็นุ่งนุ่งได้บ่มีประมาณสี่ห้าหกผืนนี่แหละนะท่านผู้ชมเดี๋ยวนี้เฮาก็มาอยู่กับน้องเทียนนี่แหละแต่ว่าเพิ่นบ่ได้อยู่คนเดียวนะมีหลายๆคนอยู่นำกันจนนี้มันคนบ้านเดียวกันหมด
เออแม่
นะท่านผู้ชมเดี๋ยวเฮาสิลองไปลมกับเพิ่นเบิ่งไปแต่ละคนเลยเนาะอันนี้เริ่มจากตัวต้นนี้นี่เคยเคยเห็นแล้วนะมานำเฒ่าเทียน
เออ
สภาพครอบครัวโตเป็นเนาะเด้
เอ้คือมาเนี่ยครอบครัวเยอะเจ้ามือ
อ่าเว้าเว้าเว้าได้บ่เป็นหยัง
แม่เขากินยา
แม่กินยา
เออแม่กินยามัน
พ่อเด้
พ่อกินยาพ่อกินยา
พ่อก็กินยาแม่ก็กินยา
เออ
มีเอื้อยอ้ายน้องบ่
มามาเนี่ยอาเปพี่น้องเย่อาเปพี่อาบ่มี
บ่มี
เออ
มีตัวผู้เดียว
อ้ายมันมีอ้ายมันมี
อ้ายอ้ายมี
จ้างโยจ้ะ
จ้างอยู่ให้ทราย
เออ
แล้วพ่อแม่โตทุกมื้อนี่อยู่ไส
เฮ้ย
อยู่เรือนหั้น
เออ
เฮ็ดเวียกเฮ็ดนั่นบ่เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนเฮ็ดนั่นบ่บ่เฮ็ดอยู่ซื่อๆ
บ่ บ่เฮ็ดเลยเออกินยาก็อยู่ทุกทุกมื้อนั่นน่ะ
ทั้งทั้งพ่อทั้งแม่หั้นบ่เฮ็ดเวียกเลย
มันบ่มียาฟินกินมันไป
กินยาฝิ่นโอ้สงสารเด้อเด็กน้อยเนาะท่านผู้ชมทั้งพ่อทั้งแม่ติดยาฝิ่นเนาะก็อันนี้ก็บ่ฮู้ว่าเว้าได้หรือบ่ถ้าหากว่าเว้าบ่ได้แนวใดก็ต้องขอโทษเนาะขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะเพราะว่าเด็กน้อยเพิ่นก็เว้าตามความซื่อแหละท่านผู้ชมทั้งพ่อทั้งแม่ติดยาฝิ่นเวียกการนี่บ่เฮ็ดเลยเนาะมีแต่ปล่อยให้ลูกนี่มาเลาะแบบนี้แหละขอข้าวขอน้ำกินแล้วอันอันนั้นดู
อันนี้แม่และน้องน้องคนนี้
น้องโต
เออ
อ่า เนาะ ตัวนี้ก็คือสองไอ้น้องท่านผู้ชม ที่ว่าพ่อแม่หันติดยาฝิ่น อยู่บ้านมกสุกนำกันหมดเนาะ
แม่น
อ่า
แม่น
แล้วก็อันอันอันนี้มันน้อง
แล้วน้องตัวนี้
น้องน้องน้องสาวโต
เออ
เออ
เรา เย่
เราเราเราอันเจ้านี่ เจ้าเจ้านี่
พ่อแม่มันตาย
เออพ่อแม่ตาย
พ่อแม่ตาย
เอื้อย ไล่เข้าไป เข้าไปอยู่นี่
เออ
ฮะ
เอื้อยไล่เข้าไปเข้าไปอยู่นี่
เอื้อย
เออ
เอื้อยเอื้อยไล่ออกเฮือน
เออ
โอ้ ผู้นี้นักก็เพิ่นนะท่านผู้ชม
เออ
อ้าย อ้ายมันเอื้อยมันเอามือ ไม่ทับหัวตาย
ฮะ
คนหนึ่งแม่น โต ผู้ชายและเฮานี่ อ้ายเฮาน่ะ
อ่า
แม่ อ้ายเอื้อยเฮาน่ะ
มามามานี่มานี่ตัวตัวลองมาเว้าดีๆเบิ่ง เป็นจั่งใด
เอ้เล่าไว้
อันว่าที่กี่
เอื้อยมันเอามือ
เอื้อยเอื้อยลาวนี่เอาไม้ทับหัวตัวเองตาย
ไม่ เออเออตาย
คนหนึ่งมันตาย
คนหนึ่ง
เออ
เป็นเป็นเป็นหยังคือว่าทับหัวตัวเองซะ
ไปบ่ได้
เออ
คนหนึ่งไปบ่ได้
บ่ฮู้นะ
ฮะ
มันลอย
เป็นรอย
มันว่าคนลอย
เออคนหนึ่ง
โอ้
คนลอยแหละไปมันบ่ได้นะ ไปมันบ่ได้แต่
ด่าเข้าสมือสมือ
เออ
เขาเฮ็ดหยัง
คนนั้นตายแล้วก็ยังเฮาคนเดียว ก็ด่าเฮา
ไอ้เคยหันดา
เออบ่ เอื้อยเฮา
เอื้อยเจ้า
เออ บ่แม่นคนทุกข์ บ่มีพ่อบ่มีแม่พ่อแม่ตาย ก็ทุกข์
เนาะท่านผู้ชมสำหรับผู้นี้คือตอนนี้นี่คือบ่มีบ่อนไป เว้าแนวนั้นได้บ่
เออ
คือ อยู่เฮือนเอื้อยก็บ่ให้อยู่
เออ
ไล่ออกเฮือน
เออ
แล้วก็มีผู้หนึ่งเนาะเป็นเอื้อยเจ้าอีกผู้หนึ่งเนาะ
เออแม่นผู้ชาย
อันที่ว่าทับหัวตายน่ะ
เออ
ผู้ชาย
เออผู้ชายนี่ ใหญ่เด้
อ่าแล้วก็เพิ่นเพิ่นมีอ้ายอีกผู้หนึ่ง
ซ้ำเจ้านั่นน่ะ
ที่ว่า ร่างกายบ่สมบูรณ์แล้วก็คือภาษาบ้านเราก็คือเป็นรอยหรือถ้าหากว่าสิเว้าภาษาที่ว่าเป็นทางการก็คือโปลิโอ เนาะ ตัวนั้นนี่ก็อยู่เรือนนำกันหั้นแล้วก็ เอื้อยของเพิ่นที่ว่าไล่เพิ่นออกเรือนนั่นน่ะ
เออ
ด่าลาวปล่อยลาวทุกสิ่งทุกอย่างหั้นแหละ
เออ
ลาว ทนบ่ไหวเนาะ
เออ
ก็เลยว่าเอาไม้ทับหัวตัวเองตาย
คันมีมีข้าวกินนี่
อ๋อ
ข้าวคันมีมีข้าวกินบ่บ่ด่าคันบ่บ่มีก็ด่า
อ่า
นั่นน่ะ
มื้อใดที่มีข้าวกินก็บ่เว้าหยังแต่มื้อใดที่บ่มีข้าวกินเอื้อยเพิ่นก็สิด่าเพิ่นสองอ้ายน้องนี่แหละ
เออ
ก็สิประมาณนั้นเนาะท่านผู้ชมก็อาจสิสับสนหน่อยนึงแต่เฮาก็สิพยายามเรียบเรียงเรื่องราวให้มันเป็นวรรคเป็นตอนให้มันหลายที่สุดเนาะแต่ว่าตอนนี้นี่ยังบ่ช่างสิเว้ามาหยังเทื่อเดี๋ยวเฮาสิให้ความช่วยเหลือของทางน้องเทียนก่อนเนาะแล้วก็ส่วนที่เหลือเฮาก็คอยพิจารณาตามสมควรแต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่สิเฮ็ดแนวใดได้กินข้าวแล้วบ่หมดซุคนนี่
ยังบ่กินเทื่อ
เทียนเดี๋ยวนี้นี่อ้ายอยากถามโตเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเงินช่วยเหลือที่ว่าทางผู้ใจบุญให้มาน่ะมีแต่ส่วนของโตอยู่ประมาณ เจ็ดแสน นี่แหละ เจ็ดแสน กีบแล้วก็อ้ายฟังเรื่องราวของทั้งหมดนี่แหละสาม สอง สาม สี่คนนี่แหละอ้ายสงสารเขาอ้ายก็เลยว่าอยากแบ่งส่วนของโตหั่นน่ะไปช่วยเหลือเพิ่นประมาณจักแสนหนึ่งให้เพิ่นแล้วก็ส่วนของโตเดี๋ยวอ้ายสิไปซื้อข้าวซื้อน้ำให้โตโตสิว่าแนวใด
บ่ว่าหยัง
บ่ว่าหยังแบ่งๆกันเนาะโอเคเนาะท่านผู้ชมก็ตอนนี้เนาะที่ว่าเงินช่วยเหลือที่ว่าเฮายังมีอยู่ก็คือเป็นส่วนของน้องเทียนประมาณอยู่ เจ็ดแสน กีบเนาะรวมๆก็เฮาก็ถามน้องเพิ่นว่าอ่ะสินำเงินส่วนนั้นช่วยเหลือพวกที่ว่ามานำกันนี่นำบ่เพิ่นโอเคเนาะเพิ่นตกลงเพิ่นให้ซอยเพราะว่าทุกคนที่มานำกันก็คือลำบากหมดหั่นแหละท่านผู้ชม
เออแม่นแหละ
ที่ลำบากนี่ก็คือบ่แม่นว่าเขาเจ้าเป็นคนเฮ็ดเนาะแต่ว่าเป็นพ่อเป็นแม่เป็นครอบครัวของเจ้าของเขาเจ้าหั่นแหละเป็นคนเฮ็ดคือดังที่เขาเจ้าได้บอกเฮาไปตะกี้หั่นเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมื้อนี้หั่นเพิ่นบ่ทันได้กินข้าวที่เฮาก็เลยว่าสิเอาเงินจำนวนหนึ่งเนาะให้เป็นเงินเอาเนาะ หนึ่งแสนกีบให้ทางเพิ่นนี่ล่ะไปแบ่งกันแล้วก็ส่วนของน้องเทียนเนี่ยเฮาสิพาเพิ่นไปนำเนาะเพิ่นอยากได้หยังเฮาก็สิซื้อให้เพิ่นตามสมควรตามที่ว่าน้องเพิ่น
เออ ที่เธอเราที่แย่นำเด้
สิ พาไป
เอที่นี่เนาะ
ได้หั้นเนาะตามที่ความสามารถเพิ่นสิสามารถเอากลับบ้านไปให้ครอบครัวเพิ่นได้ฮะมาท่านผู้ชมตอนนี้เฮาก็พาน้องเทียนออกมาแล้วแหละอ้ายอยากถามโตโตโตอยากได้แม่นหยังตอนนี้อันกลับเมื่อบ้านตอนนี้
เงิน
ฮะ
เงิน
เงิน เงินตัวยังน้อยตัวสิรักษาบ่ได้ติ
ได้อยู่
เป็นเป็นเงินนี่อ้ายอ้ายบ่อยากให้โตมีแต่อ้ายสิให้เป็นเครื่องเป็นนั่นเอา
เครื่องค่อยเว้า
เครื่องบ่เอา เอาหยัง
ค่อยมีอยู่พุ่นค่อยยังบ่นุ่ง
มีแล้วบ่นุ่ง เป็นเป็นหยังคือบ่นุ่ง น่ะ
พ่อไว้นุ่ง
พ่อบ่ให้นุ่ง
อยู่บ้านบ่นุ่ง
เป็นหยังพ่อคือบ่ให้นุ่ง
ไปแถวเมืองฟ้าพ่อบ่ให้นุ่ง อยู่บ้านพ่อให้นุ่ง
โอ้ คือถ้าหากว่าอยู่บ้านโตนี่ พ่อให้นุ่ง แต่ว่าเวลาสิลงมาเมืองผาพ่อบ่ให้นุ่ง ให้นุ่งแนวนี้มา อันอันนี้นี่แม่นมันขาดเองหรือว่า พ่อตัวจิกเอา
คาดเอง
ขาดเอง ฮ่า เครื่องเทื่อแล้วนี่หมดแล้ว เครื่องที่ว่าเอาไปหั่น
ยังน้อยหนึ่ง
ยังหน่อยหนึ่ง ที่สุดเพิ่นเห็นขาดๆนี่ เท่าที่เราถามก็คือบ่แม่นว่าน้องเพิ่นบ่มีเนาะ มี แต่ว่าพ่อบ่ให้นุ่ง อ่า ก็เฮาเฮาเฮาก็บ่อยากเว้าหยังหลายไปกว่านี้เนาะก็ทุกคนก็คงคงสิเข้าใจแล้วแหละ ที่สงสารตอนนี้ก็คือสงสารเด็กน้อยเนาะ เอาข้าวตัวใด
ข้าวเหนียว
เอาข้าวเหนียว เอาจักโล หกโล ใช้ใช้เป่าให้ได้บ่ หกโล เอาหลายบ่แพ้ อ่าเอาได้ได้แต่หกโลนะท่านผู้ชม ไปอยากได้หยังไปโละเลย อยากได้อันหยังชี้เอา ชี้เอาตามใจเลย ใจเด้อ ไป
Six. Six. No.
อ่ะ เอา อ้วน กินแม่ นี่ยัง
จ้า ก็มีบุรุษ
อ่ะน้ำ ที่กี่ลืมซื้อน้ำให้ แบ่งเงินกินนะเด้อ
สเปีย
แล้วท่านผู้ชมที่กี่เฮาก็บ่ฮู้แต่ว่าอยู่ไปอยู่มาน้องๆเพิ่นบอกว่ามีอีกคนหนึ่งอยู่ทางเทิงนี่แต่ว่าเพิ่นขี้อายเนาะ เพิ่น กล่องซูมเข้ามาเบิ่งเลยเนาะ เพิ่นสิเฮ็ดเป็นแบบเพดานนั่นแหละแล้วก็เอาแก๊บเอาฟากมีมาปูแล้วก็ขึ้นไปนอนอยู่ทางเทิงพุ่น เนาะคือสิเห็นมันเหน่งมันติ่งอยู่หั่นนะยอกๆหั่น แม่นคนเนาะพี่น้องคนขึ้นไปนอนอยู่ในหั่น นะท่านผู้ชมหลังจากที่ว่าเฮาซื้อข้าวซื้อน้ำซื้อแม่หยังต่างๆมาให้กับน้องๆทุกคนได้กินแล้วเพราะว่าจากการที่ว่าเฮาฟังเรื่องราวของเพิ่นก็ มันบ่เป็นดังที่เฮาคิดเนาะพี่น้อง หลายๆอย่างที่มันเกินกว่าที่ว่าคนธรรมดาเฮาสิเข้าใจถ้าว่าเฮาบ่ได้เปิดอกเปิดใจลมกับเพิ่นนั่นน่ะ แต่มันก็เป็นประมาณนั้นแหละเดี๋ยวสิไปสรุปให้ฟังอยู่เฮือนบัดนึงเนาะแล้วก็ที่กี้เฒ่าเทียนเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้เงิน เฮาก็เลยว่าอ่าสิให้เงินน้องเพิ่นจำนวนหนึ่งเนาะก็บ่หลายเนาะให้หลายเฮาก็ ย้านน้องเพิ่นสิรักษาบ่ได้ให้ จักอ่า ห้าสิบพันเนาะพี่น้องอ่า อ่ะ นบเด้อเวลาสิรับเงินนะอ่า เนาะท่านผู้ชมหนึ่งแสนกีบให้เพิ่นไปแบ่งกันเนาะอ่ะ เด้อ ไปแบ่งกัน นบเดี๋ยวเวลาสิว่านั่นเอาเอาเอาจากผู้ใหญ่น่ะอ่ะอ่ะนบไปแบ่งกัน สามสี่ คนนี่แหละ เนาะ ก็เชิญนี่ก็ เฮาก็ช่วยซ้ำนี่ก่อนเนาะ อ่าไปไปแบ่งกัน บ่แม่นให้เอาผู้เดียวได้ไปแบ่งกันได้ สำหรับมื้อนี้ก็สิมีแต่เท่านี้แหละเดี๋ยวเฮาสิไปสรุปให้ฟังอยู่เฮือนเนาะว่าสวนที่ให้ไปมื้อนี้นี่มันมีสวนใดแล้วก็เฮาใช้จ่ายไปเท่าใดเนาะเพราะว่าตอนนี้เฮาก็ยังบ่ทันฮู้เนาะเพราะเฮายังบ่ทันได้ไล่เทื่อว่าเฮาหมดไปกับส่วนใดเท่าใดเท่าใดหั้นน่ะ เนาะ ก็เดี๋ยวเฮาไปสรุปอยู่เฮือนแล้วก็สิเว้าบางสิ่งบางอย่างให้กับท่านผู้ชมได้ฟังนำกันเนาะ เนาะท่านผู้ชมตอนนี้เฮาก็กลับมาฮอดที่เฮือนของเฮาเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ก็เดี๋ยวสิมาสรุปรายจ่ายที่ว่าเฮาใช้จ่ายไปในมื้อนี้ให้กับท่านผู้ชมได้ฟังนำกันเนาะ ก็ สิมีอยู่หลายๆอย่างเนาะเฮาไปซื้อเป็นข้าวสารให้กับน้องเทียนนี่หกกิโลเนาะน้องเพิ่นบอกเอาได้แต่หกกิโล แล้วก็ มีเป็นของกินที่เฮาซื้อไปเลี้ยงน้องๆหลายๆคนหั่นแหละ อีกจำนวนหนึ่งแล้วก็มีน้ำน้ำกินเนาะขวดหนึ่งแล้วก็เฮามอบเงินให้เพิ่นอีกแสนห้าสิบพันของเท่าเทียนหั่นห้าสิบพันแล้วก็ของน้องๆอีกสี่คนหั่นหนึ่งแสนกีบเนาะตอนนี้ก็สิเป็นรายจ่ายทั้งหมดวันนี้ตัวทั้งเทิงนี่บ่แม่นเนาะอ่าประมาณนี้เนาะรายจ่ายของเฮาทั้งหมดมื้อนี้ที่ว่าใช้จ่ายไปก็แม่นอยู่ สองแสนกับอีกสี่สิบห้าพันกีบเนาะพี่น้องซึ่งเงินส่วนที่ว่าเฮานำไปมอบให้น้องเทียนมื้อนี้เนาะก็เป็นของทางคุณไซสนะเนาะจากทางประเทศไทยอยู่จำนวนสามร้อยบาทแล้วก็ของทางคุณนทนาถเนาะจำนวนอยู่ห้าร้อยบาทเนาะจากทางประเทศไทยเช่นเดียวกันซึ่งผู้ใจบุญทั้งสองท่านนี่เพิ่นได้อ่าบริจาคผ่านทางข้าพเจ้าเนาะส่วนนี้เป็นส่วนที่ว่าเพิ่นบริจาคผ่านข้าพเจ้ายังบ่แม่นส่วนที่ครูคิวมอบให้เทื่อเนาะตัวนั้นนี่ต้องรอท่าอีกเนาะซึ่งแปดร้อยบาทนี่เฮานำไปแลกเป็นเงินกีบแม่นได้อยู่ สองแสนห้าสิบหกพัน กีบเนาะพี่น้องหักรายจ่ายของเฮาออก สองแสนสี่สิบห้า ก็ยังเหลือเงินส่วนนี้เนาะที่ยังเหลืออยู่คือ สิบเอ็ดพัน กีบพี่น้องอีกอย่างหนึ่งเนาะที่ว่าข้าพเจ้าอยากเว้าก็คือคลิปนี้เป็นคลิปที่นำเสนอทุกๆอย่างเลยเนาะทั้งสิ่งที่พ่อแม่เป็นแล้วก็ทั้งสิ่งที่ว่าลูกเฮ็ดที่ข้าพเจ้านำเสนอแบบนี้นะแน่นอนเนาะมันเฮ็ดให้คลิปของข้าพเจ้านี่น่าสนใจน้อยลงแน่นอนเนาะพี่น้องแต่สิ่งที่ข้าพเจ้าเบิ่งหลายกว่านั้นก็คือถ้าหากว่าข้าพเจ้าสินำเสนอแต่มุมมองเดียวคือมุมมองที่เฮ็ดให้ทุกๆคนสงสารน่ะแน่นอนคลิปมันย่อมน่าสนใจท่านผู้ชมแต่ถ้าหากว่าเฮ็ดแบบนั้นสิ่งที่มันจะตามมาก็คือมันสิเป็นแบบกับว่าพวกข้าพเจ้าพวกที่ว่าเป็นสะพานบุญนี่นะลำเอียงนำเสนอเรื่องราวเพียงแต่มุมมองเดียวเฮ็ดให้แต่คนสงสารเท่านั้นข้าพเจ้าก็เลยเลือกที่จะนำเสนอหลายๆมุมมองทั้งสาเหตุที่ว่าเฮ็ดให้เขาเจ้าเป็นแบบนี้เฮ็ดให้เขาเจ้าต้องลำบากเฮ็ดให้เขาเจ้าต้องขาดเขินขาดแคลนแบบนี้น่ะเนื่องมาจากอันใดเป็นแบบหยังเขาเจ้าจึงเป็นแบบนี้จึงนำเสนอทุกสิ่งทุกอย่างให้กับท่านผู้ชมได้รับรู้ถึงแม้นว่าการนำเสนอแบบนี้มันจะเฮ็ดให้คลิปน่าสนใจน้อยลงแต่มันคือความจริงที่ทุกๆคนต้องรับรู้นำกันแล้วก็ให้ทุกคนตัดสินใจซอยกันเลยเนาะว่าเฮาสิเอาแนวใดกับผู้ทุกข์ยากผู้ที่ว่าขาดเขินขาดแคลนหั่นน่ะให้ทุกๆคนตัดสินใจแล้วก็ไต่ตองเบิ่งเนาะว่าเด็กน้อยเป็นแบบนี้ก็เนื่องมาจากพ่อแม่เขาเจ้าเป็นแบบนี้ เฮาสิช่วยเหลือเพิ่นต่อหรือว่าสิหยุดพอเท่านี้ก็ให้ทุกๆคนผู้ใจบุญทุกๆคนเนาะเป็นคนตัดสินใจเอาเองเนาะสิ่งที่ข้าพเจ้าเฮ็ดได้ก็คือนำเสนอทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่มันเป็นความจริงข้าพเจ้าก็บ่ฮู้สิว่าแนวใดเนาะท่านผู้ชมกับเรื่องนี้ในใจก็สงสารเด็กน้อยแต่อีกมุมหนึ่งคือพ่อแม่เพิ่นเป็นแบบนั้นนะก็เลยว่าช่วยได้เท่าที่ช่วยณปัจจุบันนี่แหละคิดว่าสิช่วยเท่าที่งบที่ว่าเฮายังเหลืออยู่นี่ให้มันหมดแล้วก็สิหยุดเซาแต่ในใจก็ยังสงสารเด็กน้อยแหละพี่น้องก็บ่ฮู้สิว่าแนวใดก็เลยว่าอยากถามทุกคนอยากให้ทุกคนนั่นช่วยกันออกคำคิดคำเห็นอีกเติมเทื่อนึงเนาะว่าเฮาสมควรสิเฮ็ดแนวใดกับเรื่องแบบนี้นะเพราะว่าข้าพเจ้าข้าพเจ้าผู้เดียวก็จนปัญญาในใจนี่บอกเลยนะคิดสงสารน้องๆนั่นแหละก็สิประมาณนั้นเนาะสำหรับคลิปนี้แล้วก็ที่คาดบ่ได้ก็คือต้องขอขอบอกขอบใจนำผู้ใจบุญทั้งสองท่านในมื้อนี้เนาะที่ว่าช่วยกันสนับสนุนเงินจำนวนนี้มาจำนวนอยู่แปดร้อยบาทเนาะก็คือทางคุณไซสนะและทางคุณนนทนาถเนาะก็ต้องขอขอบอกขอบใจเป็นอย่างสูงสำหรับคลิปนี้ก็สิมีประมาณนั้นเนาะพบกันใหม่โอกาสหน้าส่วนว่าจะเป็นคลิปใดนั้นก็ฝากติดตามให้กำลังใจกันคือเก่าเนาะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี